ครับก็สวัสดีท่านสมาชิกนะครับ นี้คือ ผมจะจับ3ตัวบนตรงนะครับ จะได้ไหมเนาะวันนี้ เรามาดูกันนะครับ ผมก็จะใช้เลข4ชุดนี้แหละครับ ใช้เลข4ชุดที่ท่านเห็นอยู่นะครับที่ผมวงไว้นะครับ เพราะว่า เราจะจับ3ตัวบนตรงก็ใช้เลขชุดเด่นสุดนะครับในการจับ ก็คือ28ตัวแรกนะครับ ที่16เดี๋ยวผมจะเขียนตัวนี้ก่อนนะครับ16พฤศจิกายนนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นชุด3ตัวบนนะครับชุด3ตัวบนตรงนะครับ ชุด3ตัวบนตรงครับ เราจะใช้เลข28ก่อนนะครับ ใช้28ก่อน28 28เนี่ยเราจะจับกับตัวไหนบ้าง ทีนี้เรามาดู เราต้องมาดูเลขดับบนทุกหลักนะครับ <coughs> ดับบนทุกหลักนะครับเพื่อท่านจะได้ รู้ที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับนี่คือชุดดับบนทุกหลักนะครับ ท่านดูนะครับ ดับบนทุกหลัก วันนี้ดับอะไรดับ3นะครับ นี่นะครับดับ3ดับ0ดับ3ดับ0ดับ9ดับ7แล้วก็ดับ6นะครับ ดับ3ดับ0ดับ9ดับ7ดับ6ก็คือดับ5ตัวนะครับท่านดูนะครับดับ5ตัว เลข3เลข0เลข9เลข7แล้วก็เลข6อันนี้ดับ5ตัวเลย นั้นเลขที่มันจะเหลือนะครับ อยู่ที่หลักร้อย นะครับ เมื่อดับ3ดับ0ดับ9ดับ7แล้วก็ดับ6แล้วก็ดับ5อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้คือเลขดับทุกหลักนะครับผมจะใช้เป็นตัวเลขดับทุกหลักก่อน ดับบนทุกหลักเลยนะครับ ดับทุกหลัก ก็คือ นะครับดับบนทุกหลักก็คือ3 0 9 7 6 แล้วก็ 5 นะครับ นี่คือดับทุกหลักนะครับ เล่นตามสูตรนะครับ ดับทุกหลัก เพราะนั้นเลขที่จะเหลือ เมื่อมันดับไป 6 ตัวนะครับ เลขที่จะเหลือก็จะเหลือ 4 ตัว นะครับ เหลือเด่น 4 ตัวก็คือ 0 1 2 8ไม่ใช่ครับ 1 เหลือจะเหลือ 1 นะครับ เหลือ 1 นะครับ เหลือเด่น 1 2 8 แล้วก็เลขอะไร เลข 4 นะครับ จะเหลือเลขแค่นี้ นะครับ เหลือเลขเด่น เลขเด่นเราจะเหลือแค่นี้ <coughs> ทีนี้เมื่อ เราได้2ตัวบนตรงที่ 28 นะครับ เลขที่เราจะต้องดึงออกมาใช้ก็คือ 1 กับ 4 นะครับ 1 กับ 4 อยู่ที่หลักร้อยนะครับ ก็จะเหลือ 1 2 8 4 2 8 นะครับ เล่นตามนี้นะครับ 1 2 8 4 2 8 ทีนี้ 2 ตัวบนตรงเลขชุดต่อไปก็คือ 20 นะครับ ท่านดูจากตรงนี้นะครับว่า 20 เรามีไหม 20 เราไม่มีนะครับ 20 เพราะ 0 มันติดดับนะครับ ถ้า 0 ติดดับ <coughs> เราก็ไม่ต้องเล่นนะครับ 0 ติดดับเราก็ไม่ต้องเล่น หรือถ้าใครจะเล่นก็ตามสะดวกนะครับ เพราะว่า มันก็เลขมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้เมื่อมันดับ นะแต่ตอนนี้คือดับขาดไปเลยนะครับ 5 กับ 7 5 กับ 7 นะครับ ตัดไปเลย เราก็มาดูต่อ นะ82ต่อไปเป็น 82 นะครับ เราก็จะได้ 182 แล้วก็ 482 นะครับ อันนี้คือตามลำดับ เลขต่อไป อะไรต่อ 42 นะครับ ท่านดูนะครับ 42 42 ก็ หลักร้อยก็จะเหลือ 1 กับ 8 นะครับ จะเหลือ 1 4 2 แล้วก็ 8 4 2 นะครับ ก็จะเหลือแค่นี้ <coughs> นะครับ นั่นเลขชุด งวดของวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ชุด 3 ตัวบนตรง เลขก็จะเหลือแค่นี้ นะครับ 6 ชุด พิจารณาดูนะครับ 6 ชุด ตัวนี้ผมตัดทิ้งเลยนะครับ เลข 5 กับเลข 7 นี่ผมถือว่าดับขาดบนนะครับ ดับขาดบน ไม่ใช้ ลองดูนะครับ พิจารณาดูนะครับทีนี้เราจะให้เหลือเลขน้อยชุดหนึ่งเราจะรู้ยังไงต่อเราก็ต้องมาดูที่หลักร้อยนะครับหลักร้อยนี่ หลักร้อยที่ผมได้ ทำไว้นะครับ ท่านดูนะครับหลักร้อยที่ผมได้ทำไว้ ผมจะให้ดู นะครับ ท่านดูนะครับหลักร้อย เห็นไหมครับ คือสถิติหลักร้อยที่ผมได้ทำไว้ นี่นะครับ ดูนะครับ งวดที่แล้วชนที่ นะครับ งวดที่แล้วชนอยู่แค่นี้2 3 4 7 8 9นะครับเข้าที่4นะครับทั้งหมดวันนี้ก็ชน0วันนี้ก็0 2 3 4 6 8นะครับ0 2 3 4 6 8หลักร้อยวันนี้0 2 3 4 6 8นะครับ <coughs> หลักร้อยอยู่ที่0 2 3 4 6 8ท่านเห็นแล้วนะครับ ว่าหลักร้อยเรามีเลขอะไร0 2 3 4 6 8นะครับท่านวงเลยนะครับตัวไหนที่มี0 2 3 4 6 8นะครับ นะครับ หรือท่านจะเอาชุด4ชุดนี้และเอาหลักร้อยมาใส่ทั้งหมดก็ได้นะครับถ้าท่านจะเล่นแบบนั้นก็ได้ นะครับ แต่ผมให้แค่3ชุดนี้เป็นตัวเด่นนะครับสำหรับงวดวันที่16นะครับ16นะครับของแอดวินนะครับ อันนี้คือ ให้กันแบบตรงๆนะครับท่านก็ลองไปพิจารณาดูนะครับมันอยู่ที่ดวงด้วยบางครั้ง เราทำทุกอย่างตรงตามหลักแต่มันอาจจะอยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับว่าจะถูกหรือไม่ถูก มันอยู่ที่ความเพียรความพยายาม ตึกตองไขว่คว้าหาข้อมูล แล้วก็บวกด้วย เจตนา ก็คือดวงนั่นแหละบุญกุศลที่เรามีนั่นแหละครับ การจะถูก3ตัวบนตรงไม่ง่ายนะครับแต่ขอให้ท่านทำ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถูกนะผมเองผมก็ทำไปเรื่อยๆถูกไม่ถูกก็ ไม่ใช่ว่า อยากจะได้เงินทองอะไรเยอะแยะมากมายแต่ผมต้องการจะสร้างสถิติให้กับตัวผมเองว่า ครั้งหนึ่งผมเคยทำเลข3ตัวบน รัฐบาลถูก ไว้เพื่อ ว่าเราทำได้ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้ทำได้นะครับ3ชุดนะครับ สำหรับงวดวันที่16ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ทุกอย่างข้อมูลที่ผมลงไว้ทั้งหมดครบเรียบร้อยนะครับขอท่านโชคดี นำไปใช้ เพื่อจะเกิดประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ